อ้ายมื้อนี้เจ้าเฮ็ดหยังสู่กิน
โอ้ยจีผัดอีหยังผัดผักกวางตุ้งใส่หมู
เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
เป็นอย่า ตะกินไปเป็นเชฟอยู่ฮ่องกง2 ปีพุ่นตัวเฮ็ดให้แต่เพิ่นกิน
เออเฮ็ดให้แต่เพิ่นกินน่ะเฮ็ดให้เมียกินแหน่
เนี่ยยามซอยหมูซอยเสียเสียเขาต้องเอานิ้วงอเสียมันยังบ่เข้ามีดต้องคม ถ้ามีดบ่คมเข้ามือเด้ เนี่ย
โอ้
เฮ็ดปั๊บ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 จังเสียมีดต้องคมถ้าบ่คมเข้ามือ
ต้องโอ้
เนี่ย เนี่ย
ชำนาญเนาะ
หั่นหมูเขาจะไปหั่นลายตามเขาต้องหั่นลายขวางแล้วมือต้องอยู่จังเสีย เนี่ยชุบปุ๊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 บเนี่ย ใส่
หอมมาแล้วอ้าย ไม่ อย่าลอยเด้ออย่าลอยเด้อ
อย่าเอาขัวหมูให้สุกซะก่อนไฟก็ต้องแรงๆ ตะกี้น่ะไปเป็นเชฟ2 ปีเฮ็ดให้แต่เพิ่นกิน เลยลาออกมาอยู่บ้านมาเฮ็ดสู่ลูกสู่เมียกินดีกว่า
แม่น
บ่ได้เงินก็สร้างให้แต่ลูกกับเมียอิ่ม
ป๊าดเจ้าคือดีแท้อ้าย
อย่า
อืมไฟต้องแฮงๆ
ไฟต้องแห้งๆ
โอ้เตา
เขาบ่ต้องใส่น้ำมันหลายเดี๋ยวน้ำ หมูมันก็น้ำมันที่ออกเองนะหอมบ่
หอม หอมเลย
ผักกวางตุ้ง
ผัก ใส่ผักกวางตุ้ง
โอ้น่ะเขาก็ซอยสิเลยครับเนี่ยระวังมือ เขาที่ใส่ละน้อยใส่หลายก็ได้ จ้ะพอมันร้อนเขาก็ใส่ ต้ม เนี่ย จ้ะ
เอ้า
เอา อันนี้พอใส่มันแก่ มาตัดจังซี่ออกเอาเทียมแก่ยางออกจ้ะจ้ะ
เจ้าล่างไปละอ้าย
ล้างแล้ว
เจ้ อืม อืม
เฮ็ดแรงบ่ได้บ่ใส่มืออาชีพ มันจะเหี่ย
<laughs>
ใส่ ผงนัวจักหน่อย น้ำตาลนะ น้ำตาลใส่หลายๆเมียมักหวาน
แม่น ไม่ หวานล่ะเนาะโอ้มีตบมือด้วย โอ้
แนวแซ่บ
นัวคักโอ้
นัว อย่าใส่ลงไปเครื่องปรุง เพื่อแนวมันที่แซ่บ เพิ่มสีสันด้วย เนี่ยจักหน่อย
เพิ่มสีสันจักหน่อย โอ้ผงนัวคือเป็นตานัวแท้
น้ำหยอดจักหน่อยมันที่แห้งโพด แล้วแต่ผู้ใดมักน้ำหน่อยน้ำหลายใส่ลงไป
เอาก็มักน้ำหลายน่ะเนาะน้ำหน่อยมันสิแซ่บอยู่
ถ้าเขากินกับข้าวเจ้าเขาใส่น้ำหลายๆ
เฮ็ดดีๆเด้อกระทะร้างเด้อ หูสิลอยเด้อ <chuckles>
เพีย
กระทะก็กระทะร้าง
เอาชิมเบิ้ง แซ่บบ่
ขาดหวาน
ขาดหวานเด้อ
ข้อยมักหวานเนาะ
เฮ้ยตะกินเป็นเชฟอยู่ฮ่องกง2 ปีบ่อยากคุย
พูด
เฮ็ดดีเว้ย
เอ้ย
เฮ็ดก็บ่นำเฮ็ดนำก็บ่ทัน เพิ่นสั่งอาหารนี่เว้ย
ชำนาญดีเนาะ
เนี่ย ร่อนให้มันสุกจักหน่อย
อา
ก็ใส่ได้
โอ้ หอมมาแล้วอ้าย
อย่าเบิ่ง
อืมสีสันน่ากินมาก
น้ำหลายมักน้ำหลายใส่หลาย
แซ่บแล้วล่ะ
แซ่บ มาจานมา
โอ้สีสันเป็นตาแซ่บแท้กินกับข้าวเจ้าร้อนๆพอดีเนาะ
นะอ่ะ
อืม มา
อย่าอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปกิน
โอ้หอม